สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก Auto Collectibles นะครับ เราจะมาเล่าเรื่องรถยนต์ที่เป็นรถจิ๋วที่เด่นที่สุดตลอดกาลอย่างมินินั่นเอง
Here is the revolutionary Morris Mini Minor. The engine is mounted across the car so that it can take four people in comfort with all their luggage.
ถ้าเกิดเล่าถึงตัวแรกสุดที่ออกแบบมาเนี่ยตั้งแต่ปี 1959 เขาจะใช้ชื่อแบรนด์เนี่ยจะเป็นออสตินกับมอริสคือแบรนด์ของอังกฤษทั้งคู่นะครับออสตินก็ชื่อออสติน7มอริสจะใช้ชื่อว่ามอริสไมเนอร์เครื่องจะเป็น 850 cc คาบิลซึ่งเครื่องไอ้850 cc เนี่ยตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่หลงเหลือปัจจุบันแล้วเพราะเปิดแอร์ก็ดับแล้วเครื่องมันเล็กมาก ซึ่งมินิตัวนี้เขาเรียกว่า Mark 1 รายละเอียดเนี่ยปลีกย่อยเยอะมากนะว่า Mark 1 มันแตกต่างจากตัวหลังๆยังไงนะครับถ้าเกิดว่ามีคน insert ภาพก็จะลองดูครับนอกจากกระจังหน้าที่แตกต่างแล้วเนี่ยกระจกหลังของ Mark 1 ก็จะเล็กกว่านะครับแล้วก็รางน้ำฝนก็จะมีปีกล่างออกมานะครับแล้วก็ตัวถัง body เนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันมาก ซึ่งคนที่เป็นเซียนมินิเขาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยคือโลเวอร์ที่แปลงกลับเป็น Mark 1 หรืออันนี้เป็น Mark 1 แท้ๆหลังจากมินิออกมา Mark 1 เนี่ยก็ขายดีครับเพราะว่ารถมันเป็นคันเล็ก แต่ว่ามันสามารถยัดคนเข้าไปได้เนี่ย5คนสบายๆแล้วเคยมีคนยัดคนเข้าไปจำไม่ได้ว่า 7 หรือ 9 คนเข้าไปในรถคันเดียวได้เหมือนกัน เป็นรถเล็กที่สามารถ utilize พื้นที่ได้อย่างดีเยี่ยม เครื่องวางหน้าขับหน้านะครับสำหรับมินิซึ่งสมัยก่อนน่ะเครื่องรถส่วนใหญ่สมัยก่อนจะเป็นเครื่องวางยาวแล้วก็ขับหลัง ซึ่งมินิตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆ ตรงที่ว่ามันเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ปีประมาณ 1967 มันก็จะมีตัวแรงที่ชื่อว่า Mini Cooper S มันจะมี Mini Cooper ออกมาตั้งแต่สมัยนั้นแหละสำนักคูเปอร์โดยจอห์นคูเปอร์นั่นเองจอห์นคูเปอร์เนี่ยเอามินิตัวเนี้ยมาเปลี่ยนเครื่องโมเครื่องเป็นคาบิวคู่ขนาด 1,275 ซีซีแข่งแรลลี่แล้วชนะรถอย่างแอสตันมาตินได้ซึ่งเขาแน่นอนครับแข่งแรลลี่มันไม่ได้วัดกันที่ความแรงหรือความเร็วอย่างเดียวมันคือการเข้าโค้ง ความคล่องตัวในการเข้าถนนลูกรังซอกแซกได้เนี่ยเขาเป็นรถที่ชนะแอสตันมาตินได้เขาเรียกว่าได้ฉายาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์จากตรงนั้น ซึ่ง Mini Cooper S เนี่ยสังเกตง่ายๆครับจะมีถังน้ำมันอยู่ 2 ถัง ต้องดูนะครับบางทีไปซื้อเนี่ยเจอถังหลอกเขาเจาะหลอกไว้เหมือนกันต้องมี 2 ถังจริงๆ ที่ไทยเนี่ยมินิเนี่ยเล่นกันมาเนี่ยผมเคยมีมินิคันแรกเนี่ยซื้อมาตอนประมาณปี 2004 ราคาอยู่ที่ 300,000 บาทนะสมัยก่อนเล่นตรงนั้นเลยนะ 300,000 บาทเป็น Mark 1 เดิมๆ 2 อย่างที่แบบคนเล่นรถที่เป็นมือใหม่ต้องระวังคือ1ในเรื่องของทะเบียน ทะเบียนมันสวมกันเยอะมากเลยนะโดยเฉพาะเอาทะเบียนของรถที่เป็นออสติน4ประตูมาสวม สังเกตง่ายๆ คือการดูที่น้ำหนักของ Mark 1เนี่ยจะต้อง 550 โล 600 โล 650 โล ไม่เกินนี้ ถ้าเป็น Cooper S เนี่ยจะเป็น 650 โล แต่รถ 4 ประตูหนักจะ 800 โล แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันมีการแก้น้ำหนักกันเว้ยต้องระวังตัวนี้ต้องระวังมากผมไม่ลงลึกนะแต่ว่าบอกเลยต้องระวังแล้วก็เลขตัวถังเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเลขแบบครบหลักจะต้องเป็น AA2 S7 อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปศึกษากันดู ถ้าเป็น AA4 ไอตัว C เนี่ยมันคือ 4 ประตู เพราะฉะนั้นต้องไปดูศึกษาเรื่องประเด็นทางทะเบียนแท้ได้ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับโอนรถที่ขนส่งสำคัญที่สุดเพราะว่ามินิเนี่ยเป็นรถที่เข้าขนส่งปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ให้คุณตรวจผ่านเลยเขาจะต้องให้คุณไปช่องพิเศษแล้วก็จะตรวจรถลึกมากๆนะว่าคันนี้มีการแก้อะไรมาหรือเปล่ามีประเด็นอะไรหรือเปล่า หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี Mark II Mark III แล้วก็มี Clubman แล้วก็มี Rover ซึ่งในไทยเนี่ยที่เห็นกันเยอะๆนะก็จะเป็น Rover ส่วนใหญ่ทั้งเรื่องของรถที่จดประกอบเข้ามาเขาก็จะเอา Rover เข้ามาซึ่ง Rover เนี่ยปีมันก็จะเริ่มตั้งแต่ปี 1990 ไปจนถึงประมาณปี 2000 ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่มีเครื่อง Direct Coil คือเครื่อง Direct Coil ก็จะเป็นเครื่องที่แรงหน่อยสำหรับตัว Rover มันจะมีตัวที่มันเป็นเรียกว่า Clubman นะครับเดี๋ยวลอง insert ดู Clubman มันก็จะเป็นตัวที่น่าจะหน้าตาแบบแบนๆหน่อยจะไม่เหมือนกับเหลี่ยมๆจะไม่เหมือนกับมินิเดิมๆที่มนๆซึ่ง Clubman เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นรถที่เครื่องค่อนข้างแรงเป็นเครื่อง 1275 แล้วสามารถวางพวก VTEC ได้เพราะว่าลักษณะของห้องเครื่องมันใหญ่กว่านั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมินิเนี่ยราคาเริ่มต้นนะถ้าทะเบียนถูกต้องนะไม่เจอแล้วครับหลักแสนจะต้องเป็น 1 ล้านขึ้นไป ถ้าเป็น Mark 1เนี่ยเริ่มต้นที่ 2 ล้านแล้วถ้าเกิดเป็น Mark 1 Cooper S แท้ๆเดิมๆเนี่ยโอ้โหแพงใหญ่เลย นอกจากมินิแบบเล็กๆแล้วเนี่ยมันยังมี 3 คือมินิกระบะแวนแล้วก็มินิโมซึ่งโอ้โหถ้าพูดกันอีกคือเล่ากันยาวๆเลยนะครับแต่ว่ากระบะเนี่ยก็ต้องดูทะเบียนดีๆนะครับกระบะจะต้องเป็นป้ายสีเขียวมินิแวนก็ป้ายดำธรรมดามินิโมกเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าเป็นโมกแท้หรือว่าแปลงมาจากรุ่นไหนหรือเปล่านะครับสำหรับมินิก็จะมีประมาณนี้ถือว่าเล่นได้ไหมก็เป็นรถที่มีสไตล์ระดับหนึ่งนะครับผู้หญิงชอบเป็นรถเก่าที่ผู้หญิงชอบเป็นอันดับต้นๆนะครับอาจจะชอบมากกว่าสกายไลน์แน่นอนนะครับสำหรับมินิขับสนุกคันเล็กคล่องตัวนะครับแต่ว่าก็ไม่แรงอยู่ดีมินิโมก็จะเป็นมินิที่ก็ใช้โครงของมินิแหละแต่ว่ามีการทำให้มันเป็น outdoor ไม่มีประตูเปิดปิดเข้าแบบคล้ายๆรถจี๊ปรถกอล์ฟประมาณนี้ ซึ่งใช้ในการทหารมั้งไม่แน่ใจสมัยก่อนใช้ทำอะไร แต่ว่ามีน้อยมากในไทย ถ้าเป็นรถแท้ๆน้อยมากครับมินิโมราคาคุณภาพครับแน่นอนมันต้องไม่คุ้มอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคุณได้รถที่ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยในราคาล้านกว่าบาท 2 ล้านบาท แต่ว่าในแง่ของการสะสมเนี่ยมันก็เหมือนกับเล่นพระเลยนะของมันแบบมีค่าของมันอย่างนั้นเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับเป็นรถที่ขายดีมากคันหนึ่งเหมือนกัน 4 ล้านคันละมั้งมินิทั่วโลก ซึ่งเป็นผลิตมายาวนานนะไอโฉมหน้ามินิมินิที่เห็นเนี่ยตั้งแต่ 1959 จนถึงปี 2000 เนี่ยมันคือประมาณ 40 กว่าปี ถือว่ามีการผลิตยาวนานมากจนมาเป็น BMW ซื้อแบรนด์มินิไปก็จะทำมินิคูเปอร์ของเขาเอง ซึ่งมินิของนั้นเนี่ยคันใหญ่ขึ้นเยอะครับเครื่องก็จะเป็นเครื่อง 1,600 น้ำหนักตัวนั้นน่ะรู้สึกประมาณ 1,200 ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นแรกสุดเนี่ยคือ 550มันต่างกัน 2 เท่ากว่า มันก็ไม่มินิซะทีเดียวละรุ่นใหม่ๆเนี่ยมินิคันเล็กจริงๆต้องเป็นมินิ original ครับจุดเด่นของรถครับแน่นอนครับคือขนาดเล็กมากผมไปอู่มินิเนี่ยรู้สึกว่าชอบมากเลยเพราะว่าโอ้คุณมีที่แค่นี้ทำอู่มินิแต่จอดได้เป็น 10 คัน การที่จะมีอู่ที่สามารถทำรถได้เป็น 10 คันเนี่ยปกติต้องใช้ที่ค่อนข้างใหญ่แต่อู่มินินี่คือแบบซอกแซกซอกแซกได้เลยนะครับ1คันเนี่ยจอดรถธรรมดา1คันจอดมินิได้ 2 คัน แล้วก็เป็นรถที่ซ่อมง่ายมากไม่มีระบบอะไรซับซ้อนเลยสายไฟอะไรแทบไม่มีเลยประตูไม่มี central lock ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับใช้ง่ายซ่อมง่ายแต่ที่สำคัญอะไหล่ก็แพงครับข้อดีของมันก็คืออะไหล่มันเนี่ยสามารถเบิกได้หมดเลยเพราะว่ามันมีการ reproduction ไม่ว่าจะเป็น part ของ Mark 1 แท้ๆหรือว่าตัว Rover ก็ยังมี reproduction มาเรื่อยๆครับข้อเสียแน่นอนครับรถเล็กก็เป็นอันตรายต่อการขับนะครับเวลาขับมินิคนก็อาจจะเป็นห่วงกันว่าจะโดน10ล้อเบียดไหมข้อเสียของมันก็คือเล่นยากผมต้องบอกนะเพราะว่าเรื่องของรถความถูกต้องเนี่ยเล่นยากแล้วหาคนที่เป็นไปดูด้วยก็ดีเหมือนกันอู่เนี่ยมินิเนี่ยโอ้โหราคาไม่ถูกมันเป็นรถซ่อมง่ายที่อู่ไม่คิดราคาถูกในการซ่อม และนี่คือเรื่องราวของรถ MINI นะครับ รถที่ผู้หญิงก็ชอบผู้ชายบางคนก็ชอบนะครับ ยังไงก็ลองดูครับถ้าเกิดอยากซื้อหาผู้เชี่ยวชาญไปด้วยอันนี้สำคัญที่สุด เป็นรถที่ง่ายๆ แต่ว่าเล่นยากทีเดียวนะครับสำหรับ MINI วันนี้ลาไปก่อนครับ อยากฟังเรื่องราวคันไหนนะครับ เม้นต์มาได้เลย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับผม สวัสดีครับ